สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการวัดมุมนะคะ หน้าที่ที่หนึ่งร้อยหกกับหนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะ เรามาดูก่อนว่าการวัดมุมต้องใช้ไม้โปรเจคเตอร์นะครับ ก็ต้องมาฝึกการใช้ก่อนนะฮะ อ่า มาเริ่มกันเลย เรามาดูกันก่อนว่าแต่ละมุมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ สองอันแรกที่ง่ายที่สุดเลยคือมุมฉากนะฮะ มุมฉากกับมุมตรง มุมฉากเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ลักษณะอย่างนี้ เป็นเหมือนพวกขอบหนังสือขอบโต๊ะนะครับ ก็จะมี เก้าสิบ องศา มีขนาด เก้าสิบ องศานะ โอเค ต่อไปมุมตรง มุมตรงก็คือเส้นตรงเลยนะครับ เป็นเส้นตรงๆ ไม่มีโค้ง ไม่มีเอียงนะครับ ก็จะมีขนาดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะฮะ ต่อมามาดูมุมแหลม เขาบอกว่ามุมแหลมเนี่ยขนาดเล็กกว่ามุมฉากนะฮะ อ่ะ ครูเขียนมุมฉากก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้คือมุมฉากนะฮะ เราต้องการสร้างมุมที่เล็กกว่ามุมฉากนะครับ โอเค วิธีการวัดนะครับ เราจะดูอย่างนี้ ดูเส้นก่อน เส้นเนี่ยมันชี้ไปทางซ้ายใช่ไหม ก็ต้องดูศูนย์ทางซ้ายคือศูนย์ข้างนอกนะฮะ เส้นชี้ไปทางไหนดูศูนย์ทางนั้น เส้นชี้ไปทางขวา อ่ะ สมมุติเส้นชี้ไปทางขวา ก็ต้องดูศูนย์ทางขวา ก็คือศูนย์ในนะฮะ เส้นชี้ไปทางซ้าย ก็ต้องดูศูนย์ตัวนอก อ่า เราก็ดูว่าจากศูนย์เนี่ยมันชี้ไปหาเลขอะไรนะฮะ อ่า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ มันชี้ไปหกสิบองศา แสดงว่ามุมเนี่ยมีขนาดหกสิบองศานะครับ วิธีการดูนะ ให้เริ่มอย่างนี้นะฮะ เส้นข้างล่างชี้ไปทางไหนดูศูนย์ทางนั้น ชี้ไปซ้ายดูศูนย์ซ้าย ชี้ไปขวาดูศูนย์ขวานะครับ อ่า มาดูต่อนะครับ แสดงว่ามุมฉากเนี่ยเป็นมุมที่มีขนาดน้อยกว่า เก้าสิบ องศา ก็คือ แปดสิบเก้า ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง แปดสิบเก้า องศานะครับ อ่า ต่อมามุมป้าน มุมป้านเนี่ยจะมีขนาดมากกว่ามุมฉาก ก็คือตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด องศา ถึง มันต้องน้อยกว่ามุมตรงใช่ไหม ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า องศานะฮะ เดี๋ยวจะมายกตัวอย่างมุมป้านให้ดู อ่านี้เราจะมาดูส่วนทางขวาบ้างนะครับ อ่าครูจะวัดมุมข้างในตรงนี้ จะดูว่ามีขนาดกี่องศาครูก็ดูก่อน อ่าอันดับแรกนะ ศูนย์เนี่ยมัน ศูนย์มันชี้ไปทางขวา ก็ต้องดูศูนย์ตัวนี้ ดูเลขข้างในนะครับ เลขข้างในแล้วก็ดูฟูบมันชี้ไปหาเลขอะไรเอ่ย อ่าเก้าสิบร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบมันชี้ไปหาร้อยสี่สิบแสดงว่าคำตอบของเราเนี่ย มุมที่เราวัดได้ก็ต้องมีขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบองศาร้อยสี่สิบองศามันเกินเก้าสิบใช่ไหมครับ ก็แปลว่ามุมป้านนั่นเองนะฮะอ่าต่อมามุมกลับเนี่ย มุมกลับมันต้องมากกว่าร้อยแปดสิบนะฮะ ก็คือร้อยแปดสิบเอ็ดองศา แต่วงกลมเนี่ยเขามีสามร้อยหกสิบใช่ไหมครับ มันจะต้องเล็กกว่าวงกลม ก็ต้องเป็นสามร้อยห้าสิบเก้าอ่า ต่อไปเรามาเรียนหน้าหนึ่งร้อยหกนะครับ เปิดหน้าหนึ่งร้อยหกเลย เราจะใช้ไม้โปรเจคเตอร์กันแล้วนะฮะ อ่า มาดูข้อที่หนึ่ง เขาถามว่า เอิ่ม ขนาดของมุม M เนี่ย มีขนาดกี่องศานะครับ อ่า เราดูอย่างนี้ ตรงดูตรงนี้ก่อนนะครับ แสดงว่าเขาเอาเส้นนี้ กับเส้นนี้นะฮะ ชี้ไปทางไหน เอาศูนย์ทางนั้น มันชี้ไปทางซ้ายใช่ไหม ต้องเอาศูนย์ข้างนอก ดูนะฮะ ศูนย์ข้างนอกเนี่ย เราก็ดู สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ แสดงว่ามุมนี้ มุม M เนี่ย มีขนาด เก้าสิบ องศา นักเรียนเขียนตอบเลยครับ เก้าสิบ องศา นะฮะ ข้อที่สอง ถามว่ามุม N มีขนาดกี่องศา ต้องดูก่อนว่า ศูนย์ อยู่ทางซ้ายหรือทางขวา อ่า เขาเอาเส้นนี้นะ แสดงว่าต้องเป็นตรงนี้ ถึงตรงนี้ โอเค แสดงว่าศูนย์เนี่ย เส้นไปทางซ้ายใช่ไหมครับ ต้องเอาศูนย์ข้างนอก แล้วก็ดูไป มันชี้ไปหาเท่าไหร่ล่ะ มันร้อยสี่สิบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันร้อยห้าสิบอยู่ตรงนี้ ระหว่างร้อยสี่สิบกับร้อยห้าสิบเนี่ย ตรงกลางเนี่ย ก็คือแบ่งครึ่งๆเนาะ ก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศา นะฮะ เขียนเลยครับ มุม N มีขนาดร้อยสี่สิบห้าองศา อ่า ต่อไปนะ มุม โอ นะฮะ มุม โอ เนี่ย เราดูเทคนิคการดูดูตรงนี้นะฮะ เขาเอาแค่ข้างในตรงนี้ ศูนย์อยู่ข้างนอกอีกแล้ว เราก็ดูชี้ไปหาอะไร อ่า สิบ ยี่สิบ ไม่ถึง สามสิบ เนาะ อ่ะ ยี่สิบห้า ตรงนี้นะ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นับเลย นี่นับงี้ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อ่า เขียนเลยครับ มุม โอ มีขนาด ยี่สิบแปด องศา ข้อที่สี่ง่ายมากเลย มันเป็นเส้นตรงใช่ไหมเนี่ย อย่างเงี้ย เส้นตรงต่อไปเลยครับ กี่องศา นะฮะ อ่า ดูนี่ก็ได้ ชึบ เส้นตรงมีขนาดกี่องศา มุมตรงนั่นเอง ต่อไปข้อที่ห้า ข้อนี้เนี่ยจะยากแล้ว ยากตรงไหนรู้ป่ะ มันเกินมุมตรงออกมา ปกติมุมตรงแค่นี้ใช่ไหมครับ มันเกินมุมตรงเขาเรียกว่ามุมกลับ เทคนิคการวัดมุมกลับนะฮะ ครูจะใช้เทคนิควัดที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ อ่า เทคนิคก็คือ เอา สามร้อยหกสิบ ลบมุมที่ไม่ต้องการ มุมที่เราต้องการเนี่ย คือมุมข้างในใช่ไหมครับ แสดงว่าเราไม่ต้องการข้างนอก อ่า เราก็วัดมุมข้างนอกซะ นะฮะ มุมข้างนอกคือตรงนี้ ชึบ อ่า ศูนย์อยู่ทางขวานะครับ เราก็นับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบ มุมที่เราไม่ต้องการเนี่ยมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา วิธีการทำเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเอา สามร้อยหกสิบ ตั้ง ลบด้วยมุมที่ไม่ต้องการ ลบมันเลยครับ ให้ลบเองนะ โอเค ไปต่อนะครับ ข้อหกนะ โอ้โห มุมกลับอีกแล้ว เรามุมที่เราต้องการคือมุมที่อยู่ข้างใน นะ เราไม่ต้องการตรงนี้ แล้วก็วัดสิ ศูนย์อยู่ทางขวานะครับ ก็ดูศูนย์ข้างใน สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เอ๊ะ มันห้าสิบนิดๆ ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ประมาณ ห้าสิบสอง ครูก็เอาจัดเลย สามร้อยหกสิบ ลบ ห้าสิบสอง องศาเลย นะฮะ ครูก็กระจายเลขก่อน ก่อนจะลบ เพราะศูนย์ลบสองไม่ได้ สิบ ลบสอง เหลือแปด ห้า ลบห้า เหลือศูนย์ สาม ไม่ลบกับใคร เสร็จแล้วครับ ข้อนี้ สามร้อยแปด องศา ต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับ โอ้โห อันนี้ง่ายเลย เนี่ยดูรู้เลยว่าเป็นมุมแหลมนะฮะ แล้วก็มันมุมแหลมไง นี่ไง มันน้อยกว่า เก้าสิบ นะฮะ แล้วก็วัดเลย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เอ๊ะ มัน หกสิบ นิดๆ น่าจะเป็น หกสิบเอ็ด องศา ตอบเลยครับ หกสิบเอ็ด องศา องศาเนี่ยเราให้คลาดเคลื่อนได้นิดหน่อยนะครับ ประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เนี่ย ตอบสามตัวนี้ครูก็ให้หมดนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่แปดของหน้านี้แล้ว ข้อนี้เป็นมุมอะไรเอ่ย แหลมป้านฉาก นะฮะ เราดูก่อนว่าเฮ้ยมันเกิน เก้าสิบ หรือเปล่า เกินเนาะ เพราะ เก้าสิบ อยู่ตรงนี้เนาะ แปลว่าเป็นมุมป้านนะฮะ ศูนย์อยู่ทาง ศูนย์เริ่มจากตรงไหน ซ้ายหรือขวา เส้นมันชี้ไปทางซ้าย ศูนย์ก็ต้องเริ่มซ้าย ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ห้า ขอโทษทีครับ อ่ะ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบหก ร้อยสิบเจ็ด ได้แล้ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด องศา โอเค หน้าต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยวัดเองบางข้อนะฮะ อ่ะ สังเกตว่า อ่ะ ครูได้ไม้โปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ ครูเริ่มข้อ ข้อง่ายๆก่อนนะครับ ครูเริ่มข้อที่สามก่อน ทำไมถึงง่าย เพราะว่ามันไม่ต้องหมุนไม้โปรเจคเตอร์ มันได้ตรงๆเลย อ่ะ เราก็วัดก่อนนะครับ นักเรียนสังเกตข้อนี้นะฮะ เส้นเนี่ยมันชี้ไปทางขวา ก็ต้องเริ่มศูนย์ทางขวา คือศูนย์ข้างในนะครับ แล้วก็วัดเลย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ เสร็จแล้วครับ เขาถามว่าชื่อมุมมันชื่อมุมอะไรอ่ะ I I S P I S P ชื่อมุมจะเขียนได้สองแบบนะครับ อ๋อขอโทษทีสายลักษณ์จะเขียนแบบนี้ ชิปชิปก็ได้ ข้างหน้าก็ได้ หรือจะอยู่ข้างบนก็ได้นะฮะ มีขนาดเมื่อกี้เราบอกว่าร้อยห้าสิบองศาเนาะ อ่า เดี๋ยวจะพาวัดทุกข้อเลยนะครับ มาเริ่มที่ข้อสี่ก่อน นักให้นักเรียนเขียนชื่อมุมเองนะครับ ครูจะไม่เขียนชื่อมุมให้เนาะ อ่ะ ครูก็วัดก่อน สังเกตว่าเฮ้ยมันวัดไม่ได้ครูจะทำยังไงดี เราหมุนไม้ หมุนไม้โปรเจคเตอร์ของเรานะครับ ชี้หมุนให้มันเส้นมันทับเส้นนะฮะนักเรียน เส้นทับเส้นจุดทับจุด อ่ะ เดี๋ยวสอนเส้นทับเส้นยังไง นี่เส้นทับเส้นอย่างนี้ จุดอยู่ตรงจุด จุดเนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีนะฮะ เส้นต้องทับกันพอดี เราก็มาดูก่อน ศูนย์เริ่มจากทางไหน เอ๊ะมันชี้ไปทางนี้ ศูนย์มันอยู่ข้างในนะครับ เราก็ดู สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ประมาณ สี่สิบ นะครับ ได้แล้วเราก็เขียนเลย ขนาดของมุม สี่สิบ องศา เป็นมุมอะไร ก็นักเรียนก็เขียนเอานะครับ ชื่อมุม ชื่อมุมอะไรอะ N R O อ่า ต่อไปนะครับ ข้อที่สอง ครูไม่เรียงข้อนะครับ ครูทำจากข้อง่ายไปก่อนนะฮะ เพราะข้อที่หนึ่งเป็นมุมกลับมันจะยาก อ่า เราก็ต้องหมุนก่อน จุดทับจุด เส้นทับเส้นนะฮะ จึ๊บ ยากเหมือนกันนะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ จุดทับจุดนะฮะ เส้นทับเส้นนี้ เส้นเวลาทับเนี่ยมันต้องทับเส้นทางขวา หรือเส้นทางซ้ายเท่านั้นนะครับ ทับเส้นศูนย์อ่ะ จะศูนย์ซ้ายศูนย์ขวาก็ได้ อ่ะ ครูเอาข้อนี้ครูเอาศูนย์ขวานะครับ ศูนย์ขวาเนี่ยศูนย์มันอยู่ข้างใน มันชี้ไปหาศูนย์ข้างในแล้วก็ดู ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ข้อนี้ประมาณ เก้าสิบ องศา นะฮะ อ่า มาข้อหนึ่ง จิ๊บ แล้วบอกข้อหนึ่งเนี่ยมันคือมุมกลับใช่ไหม มุมกลับวิธีการทำเนี่ย ต้องเอา สามร้อยหกสิบ ลบมุมที่ไม่ต้องการ แต่เราก็ต้องหาก่อนว่ามุมที่ไม่ต้องการมีขนาดกี่องศา นะครับ จุดทับจุด เส้นทับเส้น ทับเส้นซ้ายหรือเส้นขวาก็ได้นะ แล้วแต่ถนัดนะครับว่า แล้วแต่แต่ละรูปว่ามันง่ายตรงไหนมากกว่า อ่ะ ครูเจอศูนย์ข้างใน ครูว่ายี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ เอ๊ะ ประมาณร้อยสิบห้า ครูก็จัดไปเลยข้อนี้ มันคือ สามร้อยหกสิบ ลบ หนึ่งร้อยสิบห้า องศา อ่ะ นักเรียนคิดมาเลยฮะ มุม ซี ที เอ็กซ์ สี่ข้อแล้วนะ อ่ะ อีกสองข้อ ข้อห้า ข้อหก สังเกตวันนี้จะพาทำทุกข้อนะ เพราะว่ามันยากมาก มันเป็นครั้งแรกของการวัดมุมจะยากเสมอ ปกติสอนที่โรงเรียนเนี่ย กว่าจะวัดได้ประมาณ หนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์นะครับ ข้อที่ห้านะฮะ ครูก็หมุนก่อน บางคนบอกครู มันทับอย่างเงี้ยได้ป่ะ มันทับอย่างเงี้ยนะนักเรียน มันไม่ได้ เพราะว่ามันต้องทับที่จุดศูนย์ จะศูนย์ซ้ายหรือศูนย์ขวาก็ได้นะครับ อ่ะ ทับแล้วเนาะ ข้อนี้เนี่ย ศูนย์ของครูเนี่ยมันไปทับศูนย์ทางศูนย์ทางซ้ายก็คือศูนย์ข้างนอก นะฮะ ครูก็นับเลย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อ้าว มันไม่มีให้หานี่นะ เทคนิคการทำนะครับ เราต่อเส้นได้ ถ้าไม่มีอย่างนี้นะ ครูใช้วิธีการต่อเส้นนะฮะ ต่อไป อืมแป๊บนึงนะครับ อ่า ครูต่อเส้นออกไปแล้ว เมื่อกี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันบังอยู่ เราใช้ศูนย์เนี่ยอยู่ทางซ้าย ก็คือศูนย์ข้างนอกนะครับ เส้นไปทางซ้ายศูนย์นอก ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ เอ๊ะ ระหว่าง หกสิบ กับ เจ็ดสิบ เนี่ย นะฮะ มันอยู่ตรงกลาง มันคือ หกสิบห้า ได้แล้วครับ มุมนี้เนี่ย มีขนาด หกสิบห้า องศา เป็นมุมอะไรล่ะ หกสิบห้า องศา อ่า เสร็จแล้ว ชื่อมุมให้เขียนเองนะครับ อย่างข้อเนี่ย เราก็ใช้ศูนย์ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เลย ชิบ อ่ะ มาเริ่มนะครับ เส้นเนี่ยมันไม่พอนะฮะ ครูก็จะต่อเส้นออกไปข้างนอกอีก เรามาดูก่อนว่าศูนย์เนี่ยมันไปทางนี้ เส้นไปทางนี้นะฮะ คือศูนย์อยู่ข้างนอก อ่ะ ครูก็ไปเลย ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ เสร็จแล้วครับ มุมอะไรเอ่ย มุมงองู งองูจอจานฉอชิงมีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ องศา อ่า ให้นักเรียนนะฮะ ทำข้อ เจ็ด กับข้อ แปด เอง ข้อ เจ็ด อย่างง่ายเลย ข้อ แปด นะฮะ เวลาวัด เอา สามร้อยหกสิบ ลบมุมที่ไม่ต้องการ นะฮะ มุมที่ไม่ต้องการเนี่ย นักเรียนไม่ต้องการมุมนี้ วัดมาเลย ว่ามีขนาดกี่องศา แล้วก็เอา สามร้อยหกสิบ ไปลบ นะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ